หายไฮสวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคริกซี่และใช่ค่ะดิฉันยังไม่ตาย <laughs> หายไปกี่เดือนวะ ถึงเดือนไหม น่าจะเกิน ว้าหายไปนานมาก นะคะ เพลงดังมากเลยอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าในคลิปจะดังขนาดไหนนะ แต่ตอนนี้หูฉันคือจะแตกแล้วค่ะ ก็ ไม่ได้เล่นนานนะคะ แต่พอดีได้ข่าวว่าสกินใหม่คริกซี่เพิ่งเข้ามาก็เลยจัดซะเลย สวยมาก แล้วก็แพงมากเลยแก <laughs> คือแบบ ฉันอุตส่าห์ไม่เติม ROV มาได้ตั้งนานนะแก แล้ว แหมพอสกินนี้เข้ามาปุ๊บนะ ฉันก็จัดเลย แล้วก็เป็นการจัดที่แบบได้สกินทุกอย่างครบอะค่ะ ก็หมดแผง <laughs> อ๋อแล้วก็ตานี้ก็ไม่ได้เล่นแรงนะคะ เพราะว่าเล่นแรงแล้วเนี่ย เดี๋ยวโดนแบน สกินมันเพิ่งเข้าอะเนาะ คนมันจะชอบแบบแบนอะไรที่มันเพิ่งเข้ามาแบบดอเลียป้าอุ๋มหรือแบบคิกซี่อะไรเงี้ย ก็เลยมาเล่นปกติดูไม่รู้จะรอดไหม เอาตรงๆคือนี่ไม่ได้เล่น ROV นานมาก นานมากแบบนานมากอะจนกระทั่งแบบเพื่อนมาบอกว่าเนี่ยมันมีระบบ VIP เข้าแล้วนะ มีสกินคลิกซี่ใหม่นะ มีป้าอุ่มนะ ก็แบบหูจริงเหรอแก ก็เลยมาเล่นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นะคะ แล้วตานี้นะคะ ฝั่งเรามีดอเลีย แต่ฝั่งนู้นก็มีดอเลียนะ ก็ไม่รู้ดอเลียใครจะเปรี้ยวกว่ากัน แต่ฉันเปรี้ยวมากค่ะ ดูนี่ขี่จรวด เห็นก็บอกมันมีสกินตอนป้อมแตกด้วย เดี๋ยวต้องดูว่าป้อมแตกแล้วหน้าตาเป็นไง นี่คือไม่ได้หาข้อมูลเลยเลย คือแบบสกินเข้าปุ๊บซื้อปั๊บก็คือไม่ได้เช็คอะไรทั้งสิ้น <laughs> มาค่ะดอเรีย โอ้ยสวยสวยสวยอู้อู้คลื่นคลื่น นี่นะคะ ความที่เราไปเล่นดอเรียใน HOK มาแล้วนะคะ คือเราก็จะรู้ว่าอีดอเรียเนี่ยสกินกว้างสกิลกว้างมากนะคะ เราจะไม่ยืนใกล้มัน นี่ของเราก็ใหญ่เท่าเลนอะ ปะบู โอ้ยแล้วฉันตาเขหรือเปล่าทำไมฉันปาท่าหนึ่งไม่โดนมาเนี่ยเมื่อกี้ทำไมมันเบาๆ โอ้ยดอเรียเราเอาอยู่เหมือนกันนะ สกินสวยมากเลยค่ะแต่ว่าโอ้ย slow มันดันมีดอเรียอยู่ทีมตรงข้ามเนี่ย เฮ้ยนาเขาทำอะไรอ่ะขู่ก่อน <laughs> โอ้ย อยู่อะไรกันตรงนี้3ตัวแม่ เดี๋ยวเราค่อยๆเคลียร์เลนไปก่อนเรายังไม่รีบบวกนะ คือดอเรียเขาเปรี้ยวได้เพราะว่าแบบเขามีฮีลอะไรเงี้ย แล้วฉันก็ไม่ได้เล่น ROV นานแล้วนะคะแล้วดิฉันก็ไม่ใช่ main mage นะเพราะฉะนั้นใครเป็น main mage โดยเฉพาะ main คิกซี่เนี่ยอย่าเพิ่งรีบด่านะคะใจเย็นนะคะ <laughs> ให้โอกาสฉันได้ปรับตัวนิดนึง ไม่ได้เล่นแบบ ROV นานแบบนานมากนี่เอาตรงเพิ่งเริ่มกลับมาเล่นแบบเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้เลยคือตอนแบบสกินป้าอุ่มเข้าอะคือเข้ามาเล่นป้าอุ่มเอ๊ะเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนะประมาณนั้นแหละ ตอนนี้คืออยากได้ ulti ค่ะแล้วฉันก็คือใช้ท่า1กับ2พร่ำเพรื่อมาก mana ฉันจะหมดแล้วค่ะเนี่ย โอ้ย ลืมไปว่ามันใช้ mana เยอะมาก ข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่าอุ้ยนาคอสอยู่ตรงนี้ ulti มาพอดีเลย เอาไง บิงถึงไหม ไม่ถึงอ่ะ ulti ได้ไหม อ่ะเพื่อนเราได้ โอเคเขาก็นี่ค่ะ รอเลี้ยวมาตอนตลาดวายนะคะ ช้าไปนิดนึงแล้วมานาฉันจะเกลี้ยงหลอดแล้วแก ให้เพื่อนเอามาก่อนไปแล้วก็จะโอ้ยวางอะไรไม่โดนเลยกู โอ้ยหมดหลอดแล้ว ตอนนี้ว่า damage คลิกซี่ทั้งหลายกำหมัดแล้วค่ะ เตรียมแล้ว ทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็น ข้างล่างคาฟินี่เหมือนจะโดนลุมนะ คือดอเรียเขาไม่ยืนกับฉันไง คือเข้าใจแหละว่าแบบ skill มันเข้ากันได้ดีกว่า สงสาร carry เบาๆ มาค่ะ เรามาช่วยดีกว่า แล้วฉันเนี่ยตาเขอีกแล้วค่ะ ปลา51ไม่โดนเป็นอะไรก็ไม่รู้ นาคอสอยู่บนไม่เป็นไร ทำอะไรของฉันก็ไม่รู้ โอ๊ยปลาอะไรไม่โดนเลย เอานี้เหรอ ulti แย่งได้ไหม นี่แน่ ได้ปะวะ ไม่ได้อีก <laughs> โอ้โห เฮ้ย แต่แรงอยู่ ว้าย ตายแล้ว โอ๊ย ulti ได้อีกรอบนึงค่ะ ขอบคุณดอเรียค่ะ ulti ได้อีกรอบนึงค่ะ เรียบร้อย หมดหลอด ทำอะไรไม่ได้แล้ว กลับบ้านดีกว่า
自分と正直に向き合うことも勇気の一つよ。
เพื่อนเราเลิศอยู่นะตาเนี้ย เรียวมะเราดุอยู่ คีบเข้า แต่แปมเจอลอเรียวเนี่ยน่าจะลำบากแบบ คือลอเรียวมันพุ่งได้อะ แล้วมันพุ่งในวง ulti แปมมันไม่โดน damage ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอะ ไม่รู้จะสู้มันได้หรือเปล่า ฉันเองก็ไม่ค่อยถูก โอ้ยข้างล่างโดนหนักเลย มาแล้วค่ะ รอฉันด้วยอย่าเพิ่งตลาดวายค่ะ มีใครให้เอาไหมคะ แม่จ๋า ไม่ถึงไกล ตาเข โอ้ย เดิน โดนนิดนึง โดนนิดนึง skill อีคลิกซี่มันใหญ่อะ ฉันปาอะไรเนี่ย ulti เลยแล้วกัน อ่ะ ulti 2รอบด้วยอ่ะ ขอบคุณดอเรียมากที่ช่วย reset ให้ ปาท่าหนึ่งไม่โดนทั้งที่มันใหญ่เท่าเลนอะ โห เลื่อนนิดนึงอะ เร็วมากเหมือนจะอยากได้นะ เอาป่ะ แต่นั้นป้อมเขานะแก จะเอาจริงเหรอ มีใครในนี้ไหม ไม่มี หล่อเลี้ยวค่ะ เอาตรงนะ <laughs> nerf ไอ้คลิกซี่เหอะ ปาท่าหนึ่งไปโง่ๆเนี่ย รอเลี้ยวคือโดนไปเกือบครึ่งหลอดอะ มันจะแรงอะไรขนาดนั้นน่ะ ได้ข่าวว่าอีนี่ไม่เคยโดน nerf เลย แต่จะกินใหม่เพิ่งเข้านะ อย่าเพิ่ง nerf ก็ดี ให้เล่นได้ช่ำๆกัน ข้างบนนะคะ ชาลอตเหมือนจะเอาเราเพื่อนเราตายถึงป้อมไหมเนี่ย ถึงด้วย อุ้ยแล้วมันแฝด เมื่อกี้ฉัน ulti ถึงไหม ถึงไหมลูก โอ๊ย พุ่งออกไปอีกแม่ โอ้ skill หมดค่ะ ชิบหายแล้วกู ดอเรียไม่มี reset ด้วย แย่แล้ว โอ๊ย ขออภัยปะบูปะบูรอดไหมคะ ว้ายปะบูรอด รอดเฉย ทำบุญด้วยอะไร คือเมื่อกี้เนี่ย คือแปมกล่าวว่า ulti เนี่ย ถ้ามันถึงชาลอตอุ้ยเพื่อนเราเก็บได้ว่ะ เก็บน่าจะเก็บได้2คนนะ เออ เลิศมาก เมื่อกี้กล่าวว่าแบบ ulti โดนชาลอตอะไรอย่างเงี้ย ชาลอตมันดันพุ่งออกไปอีกอะ ก็เลยพลาดเลย รอเลี้ยวมาเสริมด้วย
時の城に新しき魔女がやってきて、
สติกเกอร์น่ารัก
新たな冒険の幕が開けたわ。
ดอเรียคนนี้น่ารักอะเขาเล่นกับฉันนะฉันชอบนะเวลาแบบกดสติกเกอร์แล้วคนกดตอบอะ เขาดูจะช่วยฉันเต็มที่เลยเมื่อกี้ แต่อีนี่พลาดเองค่ะ โง่เอง อยากให้ป้อมแตกอะ อยากเห็น skin แล้วหน้าตาเป็นไง ข้างล่าง <laughs> สงสารคาเพนี่ โดนอีกแล้ว อุ้ย เฟนิกซ์จะตาย โอ้ย เฟนิกซ์เลือดเหลือนิดเดียวเองอะ คาเพนี่ตายไหมตาย โดนดอเรียตายละ
どんな冒険も
ขออภัยนะเมื่อกี้ฉันไม่ดักข้างบนอยู่ ฉันไม่คิดว่าเธอจะตาย เฮ้ย ใครมา เห็นนะ เห็นนะ รอเรียก เนี่ย มันพุ่ง มันพุ่ง มันพุ่งอยู่ใน ulti แต่ฉัน ulti 2รอบค่ะ <laughs> แน่จริงหรอก็พุ่งไม่ได้ <laughs> คือเราสู้กับมัน1-1อาจจะยากนะ แต่เรามีดอเรียมาด้วยค่ะ <laughs> แม่มดมาแล้วจ้า ถึงไหม ไม่ถึง อุ้ย ถึง แรงอยู่ แรงอยู่
イースターエッグにご注目。
นี่ขอบคุณสำหรับ อ้าว สายหลุด
最優秀映画
เขาอุตส่าห์ฮิวฉันนี่ก็เดินออกไปอีก
An ally has
ไม่ถึงอะ ยัง
Okay.
คือกะระยะท่าหนึ่งไม่ค่อยถูกอะ รู้นะว่ามันไกลอะ แต่แบบความแบบเล่นไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ โอ้ย ดอเรียเห็นหมดเลยว่าเมื่อกี้พลาดอะไรบ้างอะเซ็ง
Slayer Lane Tower is under attack.
เลนบนเหมือนจะแตกนะ
あなたの夢は
เลนบนน่าจะแตกแน่เลย
必ず
เรามาเคลียร์คีปเลนกลางก่อน
イースターエッグにご注目。
คือมัวแต่บวกมากไม่ได้ฟาร์มคีป โอ้ยโอ้ยกลัวกลัว ขอฟาร์มคีปหน่อยค่ะ เงินฉันน้อยค่ะ เดี๋ยว damage เบา นะ โอ้ มาจากไหนแม่ โอ้ เหมือนตกใจเมื่อกี้มือสั่นเลย แกระวังนะ ระวังมันลงไปล่างนะ ลงล่าง เอ้ย เพื่อนเรา ตานี้เพื่อนเราเลิศน่ะ ตานี้เพื่อนเราทรงดีมากเลย มีฉันเนี่ย <laughs> อ๋องอยู่คนเดียวมั้งเนี่ย อุ้ยแต่ว่านาคอสเขาก็ดูเหมือนกันนะ อ้าวมด มด เออ ยังเหลือเรียวมะ เลิศ ไปค่ะ เราไปแก้ตัวกันดีกว่า
新しき魔女が
นาคอสดุอ่ะ
新たな冒険の幕が開けたわ。
เนี่ยได้ปุ่มมาด้วยนะ ปุ่มสวยอะ
過去を忘れても
แต่แบบสวยให้เราดูคนเดียวเนี่ยไม่รู้คุ้มไหม
思い出はいつでも取り戻せるわ。
ชอบท่าสองนะท่าสองมันจะเป็นแบบว่าตัวตุ๊กตากระโดดดึงขึ้นมาแบบว่าอุ๊ย ไฮ ปลาท่าหนึ่งไม่โดนแน่เลยเมื่อกี้ ขอบคุณดอเรียที่ช่วยฮิวให้นะคะ ไฮ อันตีอีกรอบนึงค่ะชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูโอ้ <laughs> โอ้ยไม่ชอบรอเลี้ยวเลยอ่ะรอเลี้ยวอ่ะอุ๊ย ตายแน่ไม่รอดแน่แอะ โอ้โอ้หนีหนีอู้ปะบูเราอุ้ยระเบิดเฟนิกซ์ตายไหมเนี่ยไม่ตายอ่ะโอเค รอดอยู่รอดอยู่อุ้ยเราเลี้ยวม้าแรงอะไรขนาดนั้นน่ะ เลี้ยวม้าจิ้มทีเดียวเลือดหายเป็นข้อเลยแม่ เอาใหม่นะคะเอาใหม่แก้ตัวแก้ตัว <laughs> รอบนี้เท่าไหร่แล้ววะ
時の城に
มาค่ะ
新しき魔女がやってきて、新たな冒険の幕が開けたわ。
เคลียร์คีฟนะคะอุ้ยเพื่อนโดนนาคอส โอ้ยป้อมแตก แตกแน่ โอ้ยแล้วลิงก็มาอีกแม่จ๋าอุ้ยมาฉันมีเพื่อนแล้วดอเรียฮิวให้ด้วย มารอบนี้ฉันมีเพื่อนค่ะไฮ อุ้ยสวัสดีค่ะ <laughs> คือเขาคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ เหมียว ตรงกลาง มาค่ะขอยกหน่อยยกสองโอ้โหแต่ท่าหนึ่งกูตาเขมากเลยเมื่อกี้ จริงๆเมื่อกี้ถ้าฉันไม่ตาเขฉันได้ double kill ไปแล้วน่ะ ทำไมมันเบี้ยวคะ ป้อมแตกได้ไหม ป้อมแตกไหนดู skin หน่อยโอ้ยอุ้ยมันเป็นแมว skin คือแบบเป็นแมวอ้วกเป็นสีรุ้งอ่ะน่ารักมาก เฮ้ยอันนี้น่ารักชอบชอบ เพื่อนเราเอามังกรนะโอเคมาช่วยสักนิดหนึ่ง เกมนี้ทรงดีมากค่ะแล้วดอเรียคือแบบรู้งานมากคือประกบฉันสุดชีวิตเลย ดอเรียเนี่ยมันเหมาะจะเล่นกับแบบตัวที่แบบ ulti มันน่าเกลียดน่าเกลียดอะเนาะแบบขี้โกงอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ไปเล่นมาเล่นกับป้าอุ่มก็คือโคตรขี้โกงป้าอุ่มแบบ ulti ลงหัวสองรอบคือแบบไม่ไหวแล้ว ขอยกหน่อยค่ะอุ๊ยยก สวยสวยชมตัวเองก่อน และมันมีหมาอีกแล้ว แม่จ๋า โอ้ยโอ้ยเจ็บค่ะเจ็บขอบคุณค่ะดอเรียเมื่อกี้นะ ถ้าไม่ได้อีข้อเนี้ยที่มันดอเรียมันฮิวขึ้นมาให้นะก็คือตายแล้วอะเมื่อกี้ เรากลับบ้านไปเติมเลือดนะคะแล้วปล่อยเพื่อนดันไว้เพื่อนน่าจะไปดันบนกัน คือแอบงงอะคือมันเป็น แม่มดที่แบบขึ้นจรวดด้วยแล้วก็ขี่ไม้กวาดด้วยแล้วก็เดินด้วยเนี่ย
果てしなく広がっているけれど、
มันจะเอาสักอย่างได้ไหมคะ จริงๆฉันน่า
冒険は
จะออก
いつもサプライズ
ไอ้ก้อนน้ำแข็งมาตั้งแต่ชิ้นแรกเนาะ
最優秀映
ตัวล้วงก็มีเยอะอยู่ นี่ค่ะความกลัวไม่ตายอันตีเลยนี่แน่ เราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะเพราะเดี๋ยวดอเรียนางก็ reset ulti cooldown ให้เราได้
思い出はいつでも取り戻せるわ。
เช็คพุ่มหน่อยค่ะมีใครอยู่ไหมไม่มีหรอ ตัวล้วงเยอะอะแบบเดี๋ยวก็ผุดผุดโผล่โผล่อะไรอย่างเงี้ยเช่นอย่างนี้เป็นต้นค่ะ อู้แม่
大放送。
ฉันเล่นหนังผีอยู่หรืออะไรคะเมื่อกี้สะดุ้งเลย ฮิวฮิวฮิวขอบคุณค่ะ
託して追いかけて。
ข้างล่างอะแกข้างล่างชาลอตดันอะไม่มีคนไปกันเลยเอาไงดีไม่ได้อะเดี๋ยวป้อมแตกขอไปกันก่อนนะ เราจะต้องไม่ปล่อยให้เขาสวัสดีค่ะชาลอตไฮ คือแบบแรงมาก พิกซี่คือเกินไปนะแกอุ๊ยเราข้างล่างมันมีคีมมารอบสองอะ ไม่เป็นไรเราให้เพื่อนเราไปก่อนเดี๋ยวเรากันคีมให้ก่อน
世界の冒険を楽しむ？
คือปล่อยไม่ได้นะถ้าปล่อยนะป้อมเราจะแตกเอานะคะ
宇宙パトロール、
แล้วก็เพื่อนเราดันล่างพอดีเลยเดี๋ยวเราไปกับคีปด้วยแล้วกัน
それとも空の対決？
เพราะว่าตอนนี้คีปเราดัน3ทางนะเราเพื่อนเราก็ไฟอยู่ตรงนู้นน่าจะดันได้อยู่ อุ้ยเลิศลิง
どこにいても魔法でみんなを幸せに。
โหยแล้วดอเรียฆ่าลิงได้คืออะไร ไปด้วยค่ะอย่าทิ้งหนูคีปเข้าพอดีแกมาตีป้อมไหมเดี๋ยวขอตีป้อมก่อน เหลือคนเดียวเหลือใครอะเหลือชาลอตเหรอ เหลือชาลอตชาลอตน่าจะสู้เราไม่ได้
私を
อ๋อคีปเข้ากลางด้วยเอากลางด้วยได้ไหมคีปน่าจะเข้าอยู่ มันตาย4คนเอาเลย นั่นแหละเดี๋ยวแล้วเราไปบนไหมบนต่อ เอาให้คุ้มนะคะเขาตาย4คนเราต้องเอาให้คุ้ม
楽天大放送。
อุ๊ย เขารู้เหรอว่าเราอยู่นี้ ทำอะไรเพื่อนฉันน่ะอันติข้ามคืนอะไรนี่เนี่ย อุ๊ยลิงก็มาค่ะขออนุญาตยกนะคะแล้วท่าหนึ่งฉันปาไปไหนอ่ะ โอ้โหตาเขไม่ไหวแล้วแม่
楽天大放送。
รอเลี้ยวมารอเลี้ยวมาหนีหนีหนี อุ๊ยแต่ว่าได้ reset cooldown ulti ค่ะขออนุญาตนะคะบินตามค่ะจะหนีไปไหนคะ ไม่รอดนะจ๊ะ สารภาพว่าเมื่อกี้แอบไปกดโดนตัวแช่แข็งตัวเองอะกำหมัดใส่ตัวเองแล้วนะอุ๊ยดอเรียดูนี่นะ ไฮยะ สะใจจริงๆเลย
エンディング。
เขาตายหมดแล้วอ่ะอุ๊ยคีบเข้าด้วยตีบ้านแกตีบ้านตีบ้านได้เราจบได้เลยเนี่ย มาช่วยกันตีเร็ว แล้วอีกายภาพ2ตัวไม่ตีค่ะ ปล่อยให้ mage ตีแปะแปะเนี่ยแปะ แปะ แปะ ก็เรียบร้อยนะคะ กับ skin คริกซี่แม่มดน้อยโดเรมี สวยมาก แพงมาก ก็ ให้ skin เป็น skin ที่สวยสมราคาก็แล้วกัน ถึงแม้ว่าจะคิดว่าแพงเกินไปก็ตามนะ แล้วก็ ฉันไม่ได้ MVP อ่ะ โอ๊ย ใครได้อ่ะ อดได้เลย อดดู อ๋อ เรียวมาได้ เอาไปเหอะ เก่งขนาดนั้นอ่ะ จิ้มทีเลือดคือหายแทบจะทั้งหลอดอยู่แล้ว นะคะ ก็ นี่ชนะเลย ไหน อุ้ย รอบนี้ปังมาก เสียดายไม่ใช่แรง สู้สนุกมากเลย มีดอเรียอยู่นี่อันติแบบ2รอบอะ โคตรขี้โกง damage ก็โอเคนะคะ อย่างน้อยดิฉันก็ทำหน้าที่ damage เยอะสุดได้ดี ถึงแม้ว่าถ้าหนึ่งจะวืดบ่อยก็ตาม ก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย